มีความรู้สึกที่ว่านอนแล้วยังไงก็แบบว่าหลับไม่เต็มตื่น เวลาตื่นก็ไม่สดชื่นไม่เคลียร์หัวไม่ไบรท์เวลาตื่นมาหัวไม่ไบรท์เวลาเราอยากจะพูดอะไรมันก็ไม่เป็นไปตามอย่างที่เราอยากจะพูดอะค่ะ ปัญหาของการนอนไม่หลับของพี่นะคะ คือพี่เนี่ยจะทำให้แบบว่านอนแบบว่านอนไม่สามารถนอนนิ่งได้นอนแบบว่ารู้สึกตัวตลอดเวลา ตื่นขึ้นมากลางดึกขึ้นมา แล้วก็ตอนเช้าตื่นมาก็รู้สึกว่าสมองไม่โล่งเคลียร์เลย ไม่สามารถที่จะคุยอะไรแบบว่าได้อย่างแบบว่าอย่างที่ใจอยากจะนึก หัวสมองอยากจะพูดอะไรก็พูดได้ไม่เคลียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นคือการนอนไม่หลับของพี่ปัญหาการนอนไม่หลับของพี่ แล้วก็พอนอนหลับเต็มไม่เต็มอิ่มนะคะ สมองก็จะเบลอค่ะนะคะทำงานแล้วก็เจองานแต่ละงานที่ทำให้เหนื่อยเหนื่อยล้าเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นงานไหนก็ตามนะคะ ที่ได้ดีลกับคนด้วยแล้วเนี่ยยิ่งคนก็ยิ่งวุ่นวายมากตลอดทำให้เกิดการสะสมความเครียดขึ้น มันทำให้มีความคิดที่ว่ากลับบ้านไปแล้วก็ต้องมานั่งคิดถึงแก้ปัญหาว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงนะคะ งานซึ่งทำแล้วเราก็เหนื่อยแสนเหนื่อยอยู่แล้วเนี่ยก็เลยเป็นความเครียดขึ้นมาค่ะ เลื่อนเจอมาจากในสื่อออนไลน์ค่ะ แล้วก็เห็นว่าเป็นสมุนไพรจีนนะคะ ดูปลอดภัย แล้วก็ช่วยแก้อาการนอนไม่หลับค่ะ ก็เลยตัดสินใจที่จะลองซื้อมาทานดูค่ะ ที่ชอบเลยนะคะ คือชงได้ทั้งน้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็นเลยค่ะ แล้วก็ทานง่ายมากด้วยนะคะ รสชาติจะคล้ายๆกับจับเลี้ยงค่ะ แล้วก็อร่อยมากด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เห็นผลตั้งแต่ซองแรกเลยค่ะ คือเราทำให้เราแบบว่าเราหลับเร็วมากขึ้นนะคะ แล้วเราก็ทำให้เราหลับลึก แล้วเราก็ตื่นมาตอนเช้าเนี่ยเราสมองปลอดโปร่งโล่ง แล้วก็ทำให้มีความรู้สึกว่าเราเนี่ยได้พักทั้งร่างกาย แล้วก็ได้พักทั้งหัวสมองด้วยค่ะ ก็อย่างที่เรียนที่บอกนะคะว่าถ้าใครที่มีการสะสมความเครียดมานะคะ อยากจะให้ลองไหนไนท์ดูค่ะ เพราะว่าไหนไนท์เนี่ยช่วยคุณแน่ตัวนี้ช่วยคุณได้มากแน่ เพราะมีทั้งโกจิเบอร์รี่ แล้วก็มีทั้งเห็ดหลินจือ ที่ช่วยทำให้ลดอาการตึงเครียดนะคะ สะสมความเครียดนี้ไป แล้วก็ส่วนตัวแล้วเนี่ยก็จะทานต่อไปค่ะ เพราะว่ามีสารสกัดหลายอย่างที่อยู่ในนั้น ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อร่างกายด้วยค่ะ